สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะมีเมนูน้ำพริกกะปินะคะ มาทอดปลาทูมันกันเลยนะคะ เราก็จะมีผักหลายอย่างนะ จิ้มน้ำพริกกะปิค่ะ มาทอดมาทอดปลาทูกันค่ะ ทอดปลาทูมัน ปลาทูมันตัวใหญ่ๆ ทอดปลาทูมันกันเลยนะคะ ปลาทูมันมันนะคะปลาทู ปลาทูแม่กลองค่ะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะ ปลาทูกับปลาทูมันแม่กลองนะคะ อันนี้ตัวเล็กค่ะ ตัวเล็กยิ่งมันนะคะ ตัวเล็กก็อร่อยนะคะ ตัวเล็ก ทอดปลาทูแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะคะ เราก็มาล้างผักรอจ้า ล้างผักรอนะจ๊ะ เราก็จะมีแตง มีมะเขือ มีผักต้มนะคะ เราจะมาทำเมนูน้ำพริกกะปินะคะทุกคน ทอดปลาทูกันเลยจ้า เราจะมาล้างแตงล้างผักนะคะ พริกกะปิของเราก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะรอกับปลาทูทอดอย่างเดียวนะคะ อันนี้คือน้ำพริกกะปินะคะ นี่กำลังตักใส่ถ้วยอยู่ น้ำพริกกะปิผักลวกนะคะ หลายๆอย่างเนาะ ผักหลายๆอย่างค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปิค่ะ น้ำพริกกะปินะคะ เราก็จะมีผักหลายอย่างค่ะ ผักลวก อันนี้ก็คือผักผักต้มนะคะ มีกระเจี๊ยบเขียว มีดอกแค มีกะหล่ำปีนะคะ เราก็จะมีแตง มีมะเขือสดๆอีกนะคะ ทอดปลาทูรอก่อน ไปล้างมะเขือล้างแตงนะคะทุกคน ปลาทูทอดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับ
ตู้ไปรษณีย์ก็นี่ก็เห็นใช้อยู่คนเดียวก็กุญแจไว้ไหน นี่ก็ไม่ใช่ ใช้อยู่คนเดียว
มาล้างแตงล้างมะเขือกันนะคะ เราก็จะมีผักสดเนาะหลายอย่างเนาะ จิ้มน้ำพริกกะปิค่ะวันนี้ วันนี้กินน้ำพริกกะปิอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ ล้างผักก่อนนะคะ ล้างผักก่อนค่ะ เมนูผักต้ม เราก็จะมีแตงกวานะคะ แตงกวาอ่อนๆค่ะ มีแตง มีมะเขือนะคะ ผักจิ้มน้ำพริก มีแตงมีมะเขือนะคะ นี่ก็เมนูผักสดของเรานะคะ อยู่นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดปลาทูค่ะ รออีกแป๊บหนึ่งก็ได้กินแล้วนะคะปลาทูทอด ทอดไฟอ่อนๆนะคะ อีกไม่นานก็ได้กินแล้วปลาทูทอดมากลับกันเลยค่ะ ว่าสีสันจะน่ากินแค่ไหน โอ้ยปลาทูสวยๆค่ะ ไม่ต้องเอากรอบนะคะ ทอดปลาทูนี้ไม่ต้องให้กรอบนะคะ ซื้อเข่งละซื้อเข่งละห้าสิบมาสะมาสองตัวนะตัวใหญ่ อันนี้เข่งละยี่สิบได้สามตัวนะ อร่อยค่ะ อร่อย ตัวเล็กก็ยิ่งมันนะปลาทูแม่กลองเจ้าเนี้ย นงนาฏก็จะจำจำไว้นะเจ้าไหนปลาทูอร่อย เจ้าไหนปลาทูไม่อร่อยนะ เพราะว่าเราอยู่ตลาดทุกวันเนาะ เราจะรู้ว่าเจ้าไหนปลาทูมัน เจ้าไหนปลาทูไม่มันเนาะ เมนูน้ำพริกกะปินะคะ อันนี้ก็คือ ผักที่เราเก็บมาจากสวนนะคะ นี่ผักที่เราเก็บมาจากสวนค่ะ ที่เราปลูกไว้เองนะ มีมะเขือ แตงไม่ใช่ค่ะ มะเขือเหลือง มะเขือเขียวก็ไม่ใช่นะ มะเขือม่วงก็ไม่ใช่นะ อันนี้คือผักกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียวเนาะ ดอกแคต้ม ยอดแคมีหน่อยนึงนี่ แล้วก็กะหล่ำปีลวกนะคะ รอปลาทูค่ะ รอปลาทูนะคะ เมนูนี้รอปลาทูทอดอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะปลาทูทอด อร่อยอร่อยค่ะ อีกแป๊บหนึ่งก็ได้กินแล้วค่ะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ปลาทูของเราก็เริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่กระชอนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่กระชอนให้มันแห้งน้ำมันนะคะ ให้มันแห้งน้ำมันค่ะ เราก็จะมีหม้อนะคะ หม้อกรอง เราก็จะเอาปลาทูใส่นี่นะคะ มันเหลืองได้ที่แล้วเราก็ตักออกค่ะปลาทูของเรา เราก็ตักออกนะคะ คือถ้ากรอบมากมันจะไม่อร่อยนะปลาทูเนี่ย ปลาทูถ้ากรอบมากมันก็จะไม่อร่อย ต้องเอาพอกำลังดีค่ะ มันจะมันจะไม่แข็งเนาะมันจะนุ่มเนาะ อันนี้ปลาทู ไม่ใช่ปลาทูแมวนะปลาทูแมวก็ซื้อมาต่างหากอยู่ อันนี้ปลาทูคนค่ะ ปลาทูแมวก็ซื้อมาให้เขาอยู่ อันนี้พักพักน้ำมันไว้ให้แห้งก่อนนะคะ พักน้ำมันไว้ให้แห้งก่อนค่ะ
ผักสด
อืมนี่ลบ ลบ โอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เมนูปลาทูทอดนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ นงนาท ชาแนล สวัสดีค่ะ